นักท่องเที่ยวมาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพค่ะลาดกระบังเนี่ยแหละค่ะ
อืมวันอยากถามว่ามันทำไมวันนี้ถึงเลือกมาบางแสน
ก็ดูจากในโซเชียลต่างๆอะนะคะ ก็คือเห็นทั้งไม่ว่าจะเป็นใน
อืม
IG
อืม
หรือในเพจต่างๆเห็นเขาลงว่ามันใสก็เลยอยากมาพิสูจน์ความจริงว่ามันใสจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมแล้วใสจริงไหมคะ
ใสจริงค่ะใสจริงอย่างที่เขาบอกจริง ๆ มาถึงก็ว้าวเหมือนกันว่าแบบอุ้ยมันใสขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ปกตินี่เราเคยมาบางแสนไหมคะ
ก็คือมาบ่อยค่ะ แต่ก็คือครั้งนี้คือประทับใจที่สุด เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ว่ามันจะใสขนาดนี้
อื
ปกติก็คือก็อย่างที่เรารู้กันว่าแบบไม่ได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ อืมแต่คืนนี้ใสออกว้าวเลยใช่ไหม
ใช่ใสว้าวแบบเซอร์ไพรส์แบบเอ้ยไม่ไกลด้วยมาจากแบบกรุงเทพเดินทางไม่ได้แบบ ไม่กี่ชั่วโมงก็มาถึงแล้วมาเจอแบบเหมือนทะเลที่แบบเหมือนกับทางใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเซอร์ไพรส์มากๆ
อยากบอกอะไรกับคนที่ดูข่าวไหมคะ
ก็อยากจะเชิญ เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ในละแวกนี้หรือกรุงเทพเราเองก็เดินทางมาได้ค่ะ คือทะเลมันใสจริงๆค่ะ อันนี้ confirm ได้เลยค่ะ
มาจากบ่อวินชลบุรีครับผม
อืมจริงไหม
ก็ใสใสจริงๆครับผมก็ไปเดินลงมาดูนะครับก็ใสมากเลย
อืม อืม ใสมากเคยปกติแล้วเคยมาเที่ยวบางแสนบ่อยไหมคะ
ก็มาไม่บ่อยเท่าไหร่ครับ
อืมแล้วเคยเห็นน้ำใสแบบนี้ไหม
ไม่เคยเห็นครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับเนี่ยตั้งแต่มาเที่ยว
อ๋อ สวยไหมคะ
ก็สวยดีครับ